สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพระพิราพนะครับเนื้อทองแดงนะครับของพระอาจารย์อึ่งวัดเชิงหวาย นะครับเหรียญนี้ พระอาจารย์อึ่งนะครับท่านอาจารย์เต็มเลยนะครับผมเคยไปกราบท่านท่านอาจารย์เต็มเลยออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับผม เทวศิลป์น่าใช้นะครับสวยสดงดงาม นะครับ เป็น นะครับพระพิราพ นะครับท่าน ถือหอกนะครับเหมาะกับสำหรับยุคนี้นะครับพระพิราพนะครับก็เป็นความเชื่อ เป็นเทพเจ้าตามความเชื่อทางศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์เป็นหนึ่งปรางของพระนารายณ์ นะครับพระนารายณ์แปลงกายมีสิบปางนะครับ นะครับมาปราบยุคเข็นนะครับบนโลกมนุษย์นี้นะครับ ก็ตรงกับช่วงนี้เลยนะมีโรคภัยไข้เจ็บ นะครับเบียดเบียนประ ประชาชนคนทุกคนในโลกนะ บูชาเหรียญพวกนี้ไว้ก็ดีนะครับเป็นเหรียญที่ปราบ สิ่งชั่วร้าย นะครับเป็นเหรียญที่สร้างขวัญกำลังใจ นะครับการออกแบบก็สวยสดงดงาม นะครับ ข้างหลังก็ยันเต็มเลยนะครับ มีโค้ดนะครับ ตอกอยู่ นะครับมีโค้ดตอกอยู่ทุกเหรียญเห็นโค้ดใช่ไหมเป็นออึ่งแล้วก็ ในรัศมี นะครับให้ดูขอบเหรียญ เหรียญนี้เก่านะฮะหลายปีแล้ว ทองแดงก็เลยกลับ สิบปีแล้วนะครับผม ตั้งแต่สองห้าห้าสี่จนปัจจุบันสองห้าหกสี่ เหรียญนี้สิบปีละ นะครับ สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ นะครับ จากร้านอวยพรพระเครื่องนะครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ